อันนี้เป็นบ้านน็อกดาวน์ในบ้านอาจารย์เกิกเขาเหอบ้านใหม่ก็จะมาอยู่หลังเนี้ยเริ่มแรกเดิมทีอาจารย์เกิกมาก็จะมาสร้างบ้านหลังนี้นะครับโดยใช้ปีกไม้ไม้ไผ่มั้งทำทำที่เรามีก่อน แต่ว่าสร้างสร้างไปสร้างมาก็อยู่มาจนสี่สิบห้าปียังไม่พังสักที นะก็เป็นปีกไม้อะไรกระถินมั่งมะขามเทศมั่งไม้เผาไม้ไผ่ที่เรามีนะครับก็มาสร้างที่อยู่อาศัยก่อนนะ หลังจากนั้นปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดตุลาคมห้าสิบเอ็ดอาจารย์เกิดก็มาปลูกป่าผืนนี้ขึ้นมา ไม้ที่เราเห็นนี่คือเป็นไม้กระถินเทพาล้วนๆหลังนี้ นะครับได้มาจากป่าที่ปลูกเมื่อปีห้าหนึ่งนั้นนะครับแต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้มีการเอามาก่อสร้างตั้งแต่ปลูกมาหกปีแรกแล้วเริ่มเอามาก่อสร้างกันเรื่อยๆเริ่มมาทำนู่นทำนี่นะครับท้องนาตรงนู้นก็จะได้มีอยู่สองหลังนะครับ อาจารย์เกิดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวที่เรามองเห็นนั่นก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับโดยเป็นไม้กระถินเทพากับไม้ตะกุที่ปลูกในแผ่นดินนี้นะครับตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ก็อาจารย์เกิดก็จะทำเป็นร้านกาแฟ นะครับ ร้านกาแฟเริ่มมาจากการอบรมการจัดการไม้รุ่น รุ่นที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็เริ่มก่อสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างต่อเติมขึ้นมานะสรุปแล้วตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาถึงนี่ไม้ทุกชิ้นที่อยู่นี้เกิดอยู่บนแผ่นดินนี้ทั้งหมดนี่ก็จะออกแบบแนวคิดแล้วแต่เราจะเอาแบบไหนนะครับฝ้าเพดานก็เทพาทั้งหมดเสา แต่เสาไม่ใช่เทพานะครับ แต่เสานี้เป็นเสาปูนนี่มันเล็กนี่ก็จะหล่อ หล่อให้มันใหญ่สมส่วนนะครับ แต่ตรงนี้มันก็มันได้แล้วแต่มันมองดูว่ามันไม่พังหรอกแต่มองดูมันไม่สมส่วน เดี๋ยวทำให้มันสมส่วนข้างล่างก็จะเป็น เทปูนเป็นที่จัดสงจัดสวนสำหรับต้อนรับพวกเรานะครับแฟนเพจแฟนคลับ สามขอทุกรุ่นมาก็จะมีที่กินกาแฟนะครับพอมีไม้แล้วมันก็นึกออกว่าจะทำอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปลูกไว้ก่อน วันนี้นึกอะไรไม่ออกมึงปลูกไว้ก่อนเพราะมันมีเวลาของมันไม่ใช่นึกอยากจะไปทำแกไปปลูกเดี๋ยวนั้นแล้วเอาไม้มาใช้ได้ไหมไม่ได้มันมีเวลาของมัน จังเกิดก็จะมีแปลงกล้าพันไม้ต่างๆพืชผักสมุนไพรต่างๆอยู่นี่มีชื่อบอกนะครับ ไอ้นี่เป็นไม้ประจำจังหวัดไหนสรรพคุณยังไง ไม่ต้องมาคอยตอบคำถามนี่ต้นอะไรเดินตามนั่งอ่านเอาราคาบอกไว้ด้วย นะครับสนใจก็เอาไป หยิบมา ใส่ถุงเหมือนเซเว่นจ่ายเงินด้านหน้า แบบนี้นะครับ เพราะอะไร แกอยู่คนเดียว แกไม่มีเวลาที่จะไปเดินตามพวกมึงหรอก เห็นไหมแกก็ปักป้ายบอกราคาไว้ ใครสนใจ บางบางชนิดแกนึกไม่ออกอย่างสารพีสรรพคุณอะไรแกก็เขียนว่าสารพีที่ถูกใจ นะคนอ่านก็ยิ้มไปนะ ต้นเกตต้นอะไรก็จะมีสรรพคุณเป็นไม้ประจำจังหวัดไหนเออเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ ไปค้นหาเอาเยอะแยะนะครับนี่ก็จะเป็นบ้านอาจารย์เกิกตอนนี้แกไม่อยู่เนี่ยแกไปอยู่หลังนู้นแล้วนะเห่อบ้านใหม่ ตอนนี้แกเห่อบ้านใหม่ไปอยู่ตรงนู้นอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มควันไม้ดินปุ๋ยมีโต๊ะเก้าอี้ที่ ทำจากนี้เลยก็มีจำหน่ายแต่ไม่ได้ว่าเปิดร้านแบบ อะไรอะโชว์รูมอย่างดีนะเอาทำ ธรรมดา นะฮะ อ๋ออันนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ลงได้เปล่าวะน่ะ อ่าเอามีชั้นสองเห็นไหม อ่าแอบซุ่มกินกาแฟตอนเย็นๆนะฮะไอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นมุมหลบกินเหล้า อ่า นะครับเป็นไง พอเราปลูกวันนั้นที่เราปลูกป่าเราเหมือนเหมือนเหนื่อยแต่พอได้อย่างนี้มันหายเหนื่อยไหม มันชื่นใจมันหายเหนื่อยจากน้ำพักน้ำแรงสร้างบนแผ่นดินเรามานี่คือหนึ่งในปัจจัยสี่คือที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับล้วนจะสร้างบนแผ่นดินเราได้ นะครับตรงนี้ต้นอะไร
ต้นชำมะเลียง
อ่า
ใช่ไหม
ชำมะเลียงลูกสีขาวนะครับมันจะปกติมันจะมีสีดำอันนี้ชำมะเลียงสี
ฮะสีขาว เออสีดำที่
สีดำที่บ้านผมมีครับผมใครอยากได้เดี๋ยวจะเพาะไว้ให้
ขาว อันนี้สีขาว
เอาต้นหนึ่ง
แต่จริงๆแล้วมันมีลูกมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะขาวขึ้นมา
นั่นแน่ ตอนนี้สีขาวอันเนี้ยผมยังไม่เคยเห็น อ๋อเนี่ย
จริงๆแล้วสีดำสวยกว่า
นะผมเป็นสีสีสีดำ
สีดำ
สีดำสวยกว่านะฮะ
ไม่ห่อหนอนมันเจาะ
สีขาวมันแค่แตก
โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องลงทุน
แวะตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็นว่าไม้ ที่มันโตแล้วตัดมาทำประโยชน์มาสร้างอะไรได้บ้างก็จะมีลงเลื่อยนะมีลงเลื่อยเลื่อยเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทพาที่ปลูกนี่ตัดมาจะเห็นว่าสิบปีแก่นเต็มครับต้นเทพานี่เป็นไม้ที่ไม่เหมือนไม้อื่นคือต้นโตขนาดไหนแก่นเต็มขนาดนั้น
อันนี้สิบปีเหรอครับ
จะปลูกพร้อมกันในปีห้าหนึ่งนะแต่เราใช้ประโยชน์มาเรื่อยๆอันนี้ก็ปีกี่ปีสิบสามปีเศษ
ต้นใหญ่
นะครับปลูกพยุงได้ไหมสิบสามปี
ไม่ได้
ประดูมาทำได้ไหมเพราะฉะนั้นเรา เรามักว่าไม้พยุงมีค่าปลูกตั้งแต่พยุงสิบสามปีมึงใช้ไม่ได้เลย แต่อันนี้มันปลูกไปสามรอบแล้วกว่ามันจะตัดไม้พยุงได้ นี่ก็จะเป็นโรงเลื่อยนะครับมีเป็นไม้อันนี้ต้นกิ่งจามจุรีนะครับที่เขาตัดออกแล้วก็มาผ่าเดี๋ยวไว้ทำเฟอร์นิเจอร์ แต่สังเกตนี่ก็ผ่าไว้ไม้ตะกูถินเทพางั้นนะไม้โตเร็วนะครับเนี่ยคิดดูว่าสิบสามปีดูที่กระถินเทพา ใหญ่ไหม เออ ทำอะไรได้มากมายนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์จำหน่ายขายเครื่องใช้ในบ้านได้เยอะแยะไปหมด เลื่อยตรงนี้เราจะเอาบางครึ่งเซนหนึ่งเซนสองนิ้วสามนิ้วได้หมดไม่เสียเนื้อไม้ครับเพราะละเอียดยิบเนี่ยเนี่ยเลื่อยจะละเอียดเนียนนะครับ เสียเนื้อไม้น้อยมากนะครับ อ่าอันนี้ก็จะทำไม้ไม้ฝานะครับเนี่ยพวกนี้ไม้ฝาบางๆนี่จะเป็นไม้ฝานะครับ อันนี้เป็นบ้านน็อกดาวน์ในบ้านอาจารย์เกิกเขาเห่อบ้านใหม่ก็จะมาอยู่หลังเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงอาจารย์เกิกหน่อยไหมพวกเราอ่า
ขอเรียนเชิญชมบ้านของผู้สูงวัย บ้านหลังนี้ใช้ไม้อาคาเซีย รู้จักอาคาเซียไหม เอ่อที่คนไทยเรียกจะเสียเสียไม้เลยว่ากระถินเทพานะ ร้านกาแฟนู้น ก็ทำด้วยไม้อาคาเซียล้วนๆ เอ่อตั้งชื่อว่า คาเฟ่เดออาคาเซียเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลเป็นภาษาไทยว่าร้านกาแฟเดอร์ เอ่อบ้านหลังนี้ผมอยู่เอง ห้องนอนผมอยู่ห้องนู้น เล็กๆสามคูณสาม
ค่ะ
อันนี้ห้องนอนที่อาจารย์เอกนอนสำหรับรับแขกใครไปใครมาสามคูณสาม
ค่ะ ค่ะ
ข้างหลังมีห้องน้ำห้องหนึ่งอ่าท่านี้เป็นบานเฟียบปิดอันนี้ห้องทำงานผม
ค่ะ ค่ะ
ทั้งวันผมจะเดินอยู่แถวเนี้ย
อืม
ไม่ค่อยลงไปไหนเพราะ
ค่ะ
เพราะลงไปกลัวล้ม <laughs> สะดุดจะเป็นลม หลังนี้ใช้ไม้อากาเซียยี่สิบหกต้น
อืม
ปลูกไว้เจ็ดปี
เจ็ดปี ยี่สิบหกต้น
แล้วก็ตะปูสี่ต้นทำฝ้าเพดาน
ตะปูสี่ต้น
ฝ้าเพดานเนี่ยจะมีฝ้าเพดานจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะทั้งในห้องนอนทั้ง
ค่ะ
ด้านหลังในห้องครัว เราใช้
ตะปู
ฝ้าเพดานตีเรียบร้อยแล้วเอาเมทัลชีททับ เวลาฝนตกเสียงมันจะซอฟลง
อืม
ไม่ดังโป้งเป้งเหมือนเหมือนสังกะสีทั่วไป แล้วก็เย็นเหมือนฝ้า ไม่เป็นที่อยู่ของนกหนู เอ่อ จิ้งจกตุ๊กแกใดๆ ไม่เหมือนบ้านของเมืองไทยเป็นหลังคาแล้วเอาฝ้าใต้หลังคาใช่ไหม
อืม
เป็นที่อยู่ของนกหนูไปนี่ไม่มี และเย็นพอๆกัน
แน่นเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช้ไม้ตะปูเป็นฝ้าเพดานยี่เอสี่ต้น
สี่ต้น
รวมหลังนี้ ใช้ไม้สามสิบต้น ที่ปลูกมาแล้วเจ็ดปี เพราะนั้นหากเราจะมีบ้านไม้สักหลังนึง
ก็ปลูก
อดทนรอเจ็ดปีไหวไหม
ไหวค่ะ
ถ้าไหวปลูกเลยอีกเจ็ดปีมีบ้านใหญ่กว่านี้ก็ได้นี่ยี่สิบหกต้นนะ
ค่ะ
รวมตะปูด้วยสี่ต้นเป็นสามสิบ ถ้าเราไม้สักร้อยต้นเป็นยังไง
โอ้ เบลอเลย
คฤหาสน์เลยละเห็นไหม ทำห้องเล็กๆติดกันเลยเป็นแผงเลยก็ได้ใครไปใครมารวมญาติ ทีละสี่สิบห้าสิบคนได้สบายๆนะ แล้วก็ อย่าไปกังวลว่าปลวกมอดมันจะกินไหม เพราะปัจจุบันนี้ ปลวกมันมีเทคโนโลยีกว้างไกลอะไรหลายอย่าง หลังนี้ไม่ได้ทาสีเลยเลย ใช้น้ำมันเบนซิน น้ำมันโซล่า และวานิชสามอย่างรวมกันผสมแล้วก็ฉีดพ่นเลย พ่นให้ก็ซึมไปในเนื้อไม้ โดนฝนโดนอะไรมันก็ไม่ซึมเข้าเนื้อไม้มันจะไหลออกไปเอง
แต่ช่วงฉีดพ่น
ปลวกมอดก็ไม่ชอบ
ช่วงฉีดพ่นนี่มีข้อห้ามนะครับ
ห้ามจุดบุหรี่
ห้าม สูบบุหรี่บนบ้าน เอาไฟไหม้
ปลวกกินกลัวไหม ไม่กลัวกินตรงไหนผมตัดมาใหม่สร้างใหม่ไม้เยอะ กลัวทำไมปวกใช่ไหม มันกินไม่กี่แผ่นหรอกแล้วก็ตัดแปรรูปเห็นโรงแปรรูปผมหรือยัง
เห็นแล้ว
เออแผ่นแปรรูปเป็นเป็นท่อนวางแนวนอนแล้วก็เลื่อยเป็นทีละแผ่นหมุนเอาจะเอาหนาเอาบางเท่าไหร่ก็ได้เอาหน้าไหนก็ได้ เอ่อปลายทางของคนปลูกต้นไม้ต้องเป็นแบบนี้ เอ่ออากาเซียต้นหนึ่งมีคนมาซื้อผมห้าร้อยพันบาท ห้าร้อยบาทถึงพันบาทแต่ถ้าผมตัดแล้วแปรรูปผมได้ต้นละหมื่นบาท เพราะนั้นหลังนี้ใช้ไม้ สี่สิบต้น ต้นละหมื่นเป็นเงินเท่าไหร่ สี่แสนใช่ไหม ใช้ไม้ไอ้สามสิบต้น ต้นละหมื่น สามแสนผมได้ค่าไม้แล้วสามแสนอีกแสนห้าเป็นค่าแรง ค่าแรงคนตัดชักลากแปรรูปและก่อสร้างแสนห้า แต่ความจริงไม่ถึงค่าแรงห้าหมื่นเอง ห้าหมื่นเป็นค่าหลังคาและค่าปูนค่าสุขภัณฑ์ห้องน้ำอุปกรณ์ห้องครัว รวมแล้วแสนสองหมื่นห้า หลังนี้ลงทุนด้วยเงินแสนสองหมื่นห้า ทั้งค่าแรงค่าหลังคาค่าปูนสุขภัณฑ์เตาแก๊สเคาน์เตอร์ในห้องห้องครัว แสนสองหมื่นห้า เพราะฉะนั้นถ้าปลูกต้นไม้ไว้แล้ว เจ็ดปีข้างหน้ามีเงินแสนสองหมื่นห้าจะได้บ้านหลังนี้หลังหนึ่ง เอ่อพวกกินหมดไหมกินหมดเอาอีกสามสิบต้น ไม่ไม่ยากจะเดินชมไหม อันนี้คือห้องรับแขกนะเนี่ยของผมเนี่ยห้องรับแขก มีที่นั่งเอาขึ้นมาข้างบนเลยดีกว่าหลายคนบอกว่าต้นไม้บ้านหลังนี้มันจะอยู่ได้กี่ปี ผมบอกผมตายก่อนแล้วลูกผมตายมันยังอยู่ ไม่รู้กี่ปี นับเอาเอง
อ่าทุกคนขึ้นบ้านครับขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านไหมอ่าขึ้นบ้านเชิญ
อ่าขึ้นบ้านครับขึ้นบ้าน อ่า
ล้วงล้วง
พาม
นี่ห้องนอนของคนจนเนี่ย
ว้าว
โอ้ประตูน่ารักอาจารย์
นี่แหละครับห้องนอน
ห้องนอนของคนจน
ประตูแบบเล็กๆเนาะ
อันนี้ห้องนอนคนจนนะครับ
บ้านบ้านหลังนี้ห้ามห้ามคนอ้วนเข้า
อ๋อสองประตูด้วย
ห้ามคนอ้วนเข้า
ประตูนิดเดียวเอง
อันนี้เวลานอนจะเข้าห้องน้ำก็เปิดนี้
<laughs>
เอ่อถ้า
เห็นตั้งแต่เขา
จะทำงานเปิดห้องนี้
โอ้โห
ตอนนี้ไม้อะไร
เจ๋งครับเจ๋ง
เอ่ออันนี้ไม้ไม้เก่าไม้มะค่า
อยู่เป็นกอเนี่ยตัดมันออก
แอร์อยู่ไหนครับอาจารย์
ไม่มีแอร์ที่นี่เย็นตลอดทั้งวันและกลางคืน
ทางด้านนี้เป็นห้องครัวครับ
มีห้องครัวนะห้องครัว
ครับอันนี้โต๊ะทำงานผม
อาจารย์ทำงานตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ลกไปหน่อยไม่เป็นไรแต่มันหยิบอะไรก็ได้เพราะมันมีทุกอย่างบนโต๊ะแล้ว
เอาคิดว่าบ้านเรากาแฟกาแฟมีอะไรก็จัดการเอาไว้เถอะ
อันนี้ อันนี้คือโต๊ะทำงานของอาจารย์เกิดนะครับ
ใช่ถ้ามันมีเป็นชั้นเนี่ยเราหายากไง
เราเลิกไปเปิดตู้เย็นมีเบียร์เบอร์มีไหม
อย่างนี้อยากหยิบอะไรก็หยิบได้เลย
เออเรามาที่นี่เราอยากได้ไปเห็นว่าต้นกำเนิดสามขอตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นห้าสิบ นะครับเปิดอยู่ตรงนี้ ให้ไปเห็นว่า ตั้งแต่ป่ายังเล็กจนป่ามันโตตั้งแต่ยังไม่มีบ้านนี้จนมีบ้านนี้นะครับเราใช้ประโยชน์จากไม้ที่สร้างตรงนี้แล้วเราจะไปดูตรงที่เราอบรมกันจริงๆ พวกเราอยู่ทุกวันนี้ยังสบายกว่าเดี๋ยวไปดูตรงนู้น แต่ผู้หญิงนี่ก็แปลกนะอยากเป็นเมียหลวง ตำแหน่งนี้จะได้ผัวมึงต้องมีเมียอีกคนเท่านั้นมึงอยากให้ผัวมีเมียอีกคนไง เออเมียเดียวก็พอเออ ป่านี้ฮะสิบสามปีใช้ประโยชน์กันมาต้นไหนใหญ่ก็ตัดมาเรื่อยๆแต่จะเหลือเป็นพวก ตะเคียนยางนามะค่าประดู่พวกนี้เราไม่ตัดต่อไปก็จะเป็นป่าพวกนี้ทั้งหมดอันนี้ลูกตะกูนะครับ ที่เราเรียกว่าตะกูยักษ์ หรือบ้านนอกเขาเรียกตะโกส้มลูกมันรสเปรี้ยวกินได้นะครับจิ้มพริกเกลือกินได้เวลาสุก ในหนึ่งลูกนี่เป็นมีเป็นหมื่นหมื่นเม็ดนะครับ แต่ต้นสักนั้นปลูกก่อนน้องเขาปลูกไว้ก่อนนะอันนั้นเกิน สักนี่เกินสิบห้าปี แล้วปลูกทีจะเห็นว่ามันก็ไม่ค่อยโตหรอก แต่ในนี้ก็จะมีไม้โตเร็วโตช้าโตเร็วก็คือตะกูหินเทพาโตเร็วก็นำไปใช้ไม้โตช้าก็ยัง ยังไม่โตนะครับเพราะไม่ได้เรื่องของแสงจนกว่าจะตัดไอ้พวกนี้ออกหมด เราก็เห็นว่าใบไม้ในป่าเนี่ยถ้าเรากวาดทำเงิน คิดดูที่มูลค่าสิ่งที่เราเรียนกันมาเราแค่กองขนาดนั้นขนาดนั้นแล้วนี่มหาศาลขนาดไหนเพราะนั้นป่าขนาดนี้เงินล้านหนึ่งให้หลัง นะครับแล้วทำงานในที่ร่ม ไม้ไร่เยอะแยะจะเผาถ่านกันน้ำส้มควันไม้ครบหมดมีป่าอันเดียวซึ่งปลูกไม่ยากมีแผ่นดินก็จิ้มวางไว้แผ่นดินเดี๋ยวมันก็โตหลับมันก็โตตื่นมันก็โต
ไม้อะไรเนี่ย
อันนี้ไม้เหลียงนะต้นเหลียงเหลียงอย่างภาคใต้อะที่เหลียงเพาะถั่วงอกหัวโตอ่ะ
อ๋อเหลียงเม็ดๆนี่นะ ครับอ๋อ โอ้
โตเร็วครับตัดมาจากฝั่งนู้นใช่ มันโตเร็ว
ฮะ ใบมันคล้ายๆสตอคล้ายๆหางนกยูงคล้ายๆหางนกยูง
ใบคล้ายๆหางนกยูงเนี่ยคล้ายๆตาสตอ มีโรงเผาถ่านแต่รุ่นแรกๆน้องชายเขาทำน้องเขย ดูเดี๋ยวดูใบไม้มหาศาลมันหล่นลงมา
โอ้กองแบบ
เห็นเรามาฝึกสามขอก็มากวาดใบไม้นี่แหละแล้วก็ทำในป่านี่แหละ อันนี้เขาเรียกว่าปออีเก้งหรือปอหูช้างนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่แต่ว่า ตัวนี้ก็จะเกิดอยู่ที่ชื้นตามลำธารตาม บนภูเขานะครับต้นนี้ สูงถึง สามสี่สิบเมตรนะครับสองสามคนโอบนุ่น ใครอยากไปเห็นต้นใหญ่มันไปที่น้ำตกมวกเหล็กฝั่งโคราชอันนี้คือต้นเหลียงเนี่ยที่ใครบอกใบเป็นไงนี่เห็นไหมวางไว้เฉยหลายคนบอกอาจารย์ตัดต้นไม้มาวางไว้กี่วัน มันถึงจะแห้งอันนี้แม่งสามเดือนนี่ยังแตกต้นอยู่เลย ในไม้บางชนิดที่ นะครับ
จะออกรากไหม
นี่ต้นเหลียงใบเป็นแบบนี้นะครับมันจะออกฝักเหมือนหางนกยูงแล้วเอาเม็ดไปเพาะเป็นถั่วงอกหัวโตกิน อ่ารสชาติคล้ายสตอ เราก็จะเห็นว่าบางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โตแม้จะปลูกพร้อมกันเป็นเรื่องของแสงแดดนั่นเองนะครับโตช้าไม่รับแสงมันก็ไม่โตจนกว่าเอาตัดต้นโตเร็วลงไปก่อนอันนี้รับแสงมันถึงจะโต แต่ไม่ได้ความว่าตัดต้นโต ออกไปแล้วต้นเล็กจะโตตามเพราะมันไม่โตเพราะมันโดนทับหักไปอีกมันก็มีถ้ามันถี่มากไป นะครับแต่นี้ถ้าเราปลูกเพื่อจะเป็นป่ามึงปลูกไปเถอะสุดท้ายเป็นป่าใช้ประโยชน์มัน อย่าไปคิดมากเยี่ยวเหลืองอาจารย์เกิดเขาจะปลูกสองคูณสองนะครับ โดยที่ว่าบางต้นมันโตก็โตไม่โตมันก็ไม่โตเป็นสิบปีมันก็ไม่โตเพราะไม่ได้รับแสงนั่นเองแม้แผ่นดินจะอุดมสมบูรณ์ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะปลูกไม้เอาเนื้อไม้จะจัดการยังไงเราก็จะต้องเรียนรู้กับมัน นะครับอันนี้ที่ฝึกอบรมชุดแรกนะครับสร้างไว้ตั้งแต่ประมาณปีห้าแปดไม้นี่กฐินเทพานะตอนนั้นต้นขนาดนี้ก็มาสร้างกันละ เห็นไหมไม้ยังไม่ใหญ่เราก็มาสร้าง จนถึงวันนี้ก็ยังไม่พังนะยังใช้ได้อยู่ห้องน้ำข้างล่างก็หกห้องใช้ได้อยู่ นะครับ รุ่นหนึ่งถึงรุ่นห้าสิบก็ตรงนี้แหละ เมื่อก่อนนี้ตอนใหม่ๆ ตรงนู้นไม่ได้สร้างนะครับตรงนี้ก็จะมีหลังนี้กับหลังนี้ไอ้ตรงนู้นเรือนนอนชายนี่เรือนนอนหญิงอยู่ตรงนี้กลางคืนอบรมเราอยู่วงกลมแปดเหลี่ยมใช่ไหมที่นี่กลางคืนก็อยู่ใต้นี้ ตั้งแต่เราเริ่มแต่ยังไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ อ่ารุ่นคุณณรงค์ยังอยู่นี่อ่า
ฝนตก
อ่า
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อ่ารุ่นรุ่นสายฝนฝนตกห้าวัน เผาถ่านน้ำขึ้นจากดินไปท่วมเตาหมดเห็นไหมใบไม้ที่เราฝึกอบรมเรากวาดใบไม้เฉพาะแถวเนี้ยบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้กับบริเวณข้างหลังแค่นั้นห้าสิบรุ่นเราทำอยู่แค่นี้เอง แล้วก็มีลูกศิษย์ที่อยู่ตรงนี้ให้ กวาดตั้งแต่เดือนสิงหาเริ่มกวาดใบไม้ได้ประมาณห้าสิบกองแล้วก็ทำดินขาย ก็ได้ไปสามแสนกว่าบาท ก่อนจะแยกย้ายกันไปตรงนี้ นะครับนี่เตาเผาถ่านนี่เตานี่ด้วยนี่เห็นไหมนี่เตามันเห็นไหม ตรงนี้ เนี่ย พอคนไม่อยู่ไม่ได้มีการพัฒนาก็จะมองเหมือน ของเก่านะครับ อ่า นี่เราจะกางเต็นท์อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มีสายไฟให้ เป็นไงที่นู่นเราดูดีกว่าที่เยี่ยว ไอเนี้ยมึงโหด ไม่มีอะไรเลย นะครับ อันนี้ก็ยูคาเห็นว่ายูคาต้นนี้ก็ปลูกพร้อมป่านี่แหละ
โอ้ทำไมใหญ่เงี้ย ใหญ่มาก
สิบสามปีเท่ากัน ยูคาชุดเนี่ยมันมีคนเขาปลูกยูคาไว้ที่สระแก้ว แล้วก็ให้ผมกับอาจารย์เกิดเปลี่ยนจากยูคาเป็นป่าเอาไม้ป่าปลูกแล้วก็ถอนยูคาออกมาปลูกไว้เนี่ย สิบสามปี แต่ยูคาเนี่ยถ้าเราปลูกเป็นป่ามันไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าเราคิดจะปลูกต้นไม้ให้ปลูกยูคาเหมือนไม้ป่าทั่วไปเช่นหนึ่งไร่มียูคาสิบต้นเหมือนตะเคียนยางนาเงี้ยไม่มีผล ไม่ทำลายระบบนิเวศ นะครับแล้วก็บิ๊กบึ้ม สิบสามปีเป็นยังไงต้นเดียวคุณสร้างบ้านได้เลย นะครับ ใหญ่กว่าเทพาใหญ่กว่าตะกูอีกนะฮะจะไม่เห็นมีหลายต้น บิ๊กบึ้มเนี่ยกระจายอย่างนี้ไม่มีปัญหาไม่ได้ทำลายระบบนิเวศ นะครับแต่มึงเป็นป่ายูคาเมื่อไหร่แล้วมันดูดช่วยกันดูดน้ำมันทำให้ดินแห้งแล้งแต่ไม่ได้ทำให้ดินเสีย นะครับ อันนี้เป็นเตาเผาถ่านยุคแรกๆทำให้ดูว่าชาวบ้านเขาเผาอย่างเงี้ยผลสุดท้ายมันไม่ได้ตอบโจทย์มันใช้เวลานานไม้เข้ากว่าจะเต็มไม่ตอบโจทย์ในด้านการเกษตรก็เลยไม่ทำเลยให้ปลวกไปอาศัยอยู่แทน อ่านี่นี่โรงครัวนะครับมาดูนี่ทุกคนจะมาทำครัวกันอยู่นี่ นะกินข้าวก็อยู่ตรงนี้เห็นเผาเตาเตาถ่านสิบถังอย่างเตาถังเนี่ยให้เผาทุกคนเลย อ่า เนี่ยสิบถังควันขโมงโฉงเฉงล้ำหูน้ำตาไหลกันอยู่นี่แหละ นะครับ
ไอคนนอนอยู่ข้างบนก็
อ่าช่วงเผาก็ลงมาใครจะไปลักนอนก่อนก็ไม่ได้จนกว่ากูจะปิดเตา หลายคนบอกกูรู้แล้วที่ไฟไหม้ตายมันไม่ได้โดนไฟไหม้หรอกมันสำลักควันตายก่อน เนี่ยนี่ก็ที่อบรมหลังนี้ก็มาสร้างตอนโควิดรุ่นแรกไม่ได้อบรมสี่เดือนทำไงกับอาจารย์เกิดว่าไปสร้างที่อบรมแม่งใหม่เว้ยว่าตรงนี้เริ่มเก่าเริ่มผุพังคนเริ่มมาเยอะ ก็ได้สี่เดือนก็ได้สร้างหลังนั้นขึ้นมาเริ่มอบรมรุ่นแรกรุ่นที่ยี่สิบเจ็ด รุ่นยี่สิบหกอยู่ตรงนี้รุ่นโควิดพอดีเลยยังอบรมไม่เสร็จเลยโควิดล็อกดาวน์ก็ทะทรายไปหมดเลยกูแม่งเหลืออีกสองวันทำไงวะเอาไม่จนหมดแล้วก็หยุดไปอีกสี่เดือนก็มาเริ่มรุ่นยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ทุกอาทิตย์นะเก้ารุ่นรวดนะเพราะมันสะสมใครไม่มีอะไรก็สมัครสมัครสี่ห้าร้อยคนนะ ต้องระบายออกรุ่นสี่สิบห้าสิบคน ทุกวันจันทร์มีงานเลี้ยงไอ้พวก ที่อบรมไอ้ที่ที่อยู่นี่ที่ฝึกอยู่นี่มันไม่ได้ซื้อกับข้าวกินมาสองเดือนสามเดือนเหล้าก็ไม่ได้ซื้อกินเลย สบาย นั่นละตั้งแต่นู้นมาสองข้างทางนี้แหละนะครับไม่รู้ว่าประมาณสักสี่สิบกว่าไร่นี่ละมั้งแต่มันไม่ใช่ของอาจารย์เกิดคนเดียวเป็นของน้องสาวน้องชายคนละสามไร่สองไร่มาเนี่ยแต่ของแกอยู่ตรงเนี้ยสองไร่ แล้วก็น้องสาวตรงนี้ให้เพิ่มมาทำประโยชน์อีกสามไร่เป็นห้าไร่ฝั่งนี้แกก็ซื้อน้องชายแกอีกสามไร่ของแกก็ประมาณแปดไร่อยู่ตรงนี้ ของพี่ของน้าเขาใช้ประโยชน์ตรงนี้ แค่กวาดใบไม้เนี่ยมองเห็นใบกระมุงกระปูเงินทั้งนั้น นี่กูจ้องแล้วเดี๋ยวกูจะมากวาดเอา นะครับเห็นไหมใบไม้เกลื่อนมหาศาลเลย แค่ใบไม้อย่างเดียว อยู่ได้ไหม เออทำดินไปไหมแล้วทำงานในที่ร่มเว้ยกูมีหลังคากูสร้างหลังคาไว้หมดแล้ว มึงหล่นไหมวะฝนตกมานี่ไม่ใช้น้ำเลยนะครับอยู่นี่เราใช้น้ำบาดาลเจาะ สิบสองเมตรลึกลงไปมึงทั้งปีทั้งชาติมึงก็ไหลอยู่นั่น นะครับเมื่อก่อนไม่มีน้ำบาดาลแถวนี้ขาดมั่งน้ำหินปูนเต็มตั้งแต่มีป่าขึ้นมาตอนนี้คราบหินปูนแทบไม่มีและน้ำบาดาลสม่ำเสมอใสกิ๊ก เห็นไหม ป่า นั่นคือธนาคารน้ำใต้ดินตัวจริงนอกจากเก็บน้ำแล้วยังเป็นเครื่องกรองชั้นเลิศอีก มึงไปขุดบ่อนั่นมึงก็ทำให้น้ำหายจากแผ่นดินมีการระเหยโดยแสงแดดโดยลมพัดพา ใครคิดว่าขุดบ่อได้น้ำมันก็แค่เก็บน้ำไม่ได้เก็บนะแต่ตัวที่เก็บน้ำจริงคือต้นไม้นี่คือบ่อน้ำใต้ดินขนาดใหญ่
พอถึงหน้าแล้ง
อ่าสูบเข้ามามันจะขุดให้มันเปลืองพื้นที่ไหม นะครับอยากเลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็เอาสักนิดสักหน่อยสักงานครึ่งงานมึงไปล่อกันเป็นไร่สองไร่เอาสวยหรูกันหมดเป็นสามแสนสี่แสน ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร นะครับหน้าฝนมันไม่มีไง บริหารจัดการน้ำบริหารจัดการน้ำไปศูนย์ไหนก็บริหารจะมึงจะเอาน้ำทำอะไรกันนักหนีนักหนานะวะ ใช่ไหมครับตรงนี้ พอฤดูแล้งนี่ก็ไม่เห็นต้องใช้น้ำรดน้ำต้องปล่อยแล้วให้มันตามมีคลองไส้ไก่ไปเหรอ กูเห็นในป่ากูก็เห็นมีคลองไส้ไก่ต้นไม้เขาเขียวบืออยู่นะ เราต้องฟังหูไว้หูไปเชื่อมึงออกแบบมันไม่มีหรอกแบบเกษตรมันไม่มีหรอกแบบเกษตรคือความเข้าใจมันต่างหากนั่นคือแบบอยู่ในใจความจำให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆมากกว่า นะฮะให้ก่อประโยชน์โดยตรงมากกว่า ไม่ใช่ความหรูความอยากเป็นตัวนำมึงต้องสร้างปัจจัยสี่เป็นตัวนำปัจจัยอยากเดี๋ยวมึงก็ค่อยตามมาก็ได้นะครับแต่วันนี้ปัจจัยอยากมาก่อนลงทุนไปก่อนหาเงินมาลงทุน มันจะเป็นอาชีพได้ไงวะอาชีพคือต้องได้จากมันเลี้ยงชีพเครื่องมือทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับไม่ใช่อาชีพเกษตรแต่เอาเงินมาลงทุนเขาไม่เรียกอาชีพหรอก นะครับเขาเรียกว่าที่ผานเงิน ผานเวลาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทำไปเดี๋ยวมันก็สวยเองอยู่เนี่ยถ้าตกแต่งเก็บกวาดต่างมันก็สวยเองนะเก็บกวาดเป็นระเบียบแล้วในป่ามันก็สวยของมันโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมีก่อสร้างอะไรที่สวยหรูเอาตามความจำเป็นแค่นั้นเองนะเวลาเราแค่ไหนเราก็ทำไปนะครับอย่า อย่าเกินตัวอย่างในหลวงท่านว่าความพอเพียงก็คือตามกำลังเวลา ตามกำลังทรัพย์ของตนนะครับความเหมาะสม ร้อยล้านอาจจะเป็นพอเพียงก็ได้พันล้านมันไม่ได้หมายความว่าพอเพียงมาใช้คนจนเท่านั้นพอเพียงใช้การเกษตรนั้นพอเพียงใช้ได้กับทุกอาชีพ นะครับความพอเพียงพอเพียงก็คือพอใจ แต่มึงทำอะไรมึงต้องพอกินด้วย ไม่ใช่ปลูกข้าวในล้อยางสามล้อแม่งงามบอกมึงปลูกข้าวเก่งพอไหม ไม่พอกินนะครับพอเพียงก็ต้องพอกิน ไม่ต้องกระเม็ดกระแหม่กินอย่างเต็มที่นะครับอย่างมีใช้เงินใช้ทองอย่างมีเหตุมีผล มันก็อยู่ได้อย่างสบาย โดยใช้จากประโยชน์บนแผ่นดินได้ให้การเกษตรเกษตรคือใช้ใช้ประโยชน์ บนแผ่นดินนั่นเองสร้างปัจจัยสี่นั่นแหละนะครับ ต่อไปมีทุกสิ่งอย่างปัจจัยอยากอยากจะทำอะไรก็ค่อยทำตามมาก็เอาเงินที่ได้จากมันและต่อยอดมันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ไม่ใช่จะหาเงินมาลงทุนการเกษตรเกษตรไม่ใช่ธุรกิจต้องมาลงทุนเหรอ เวลามีเยอะแยะทำไมไม่เอาเวลานั้นมาเป็นทุนมั่ง เวลาคิดปัญญาเราไม่เอาปัญญานั้นมาลงทุนมั่ง นะครับ เรามักจะเอาเงินมาลงทุน เกษตรกรต้องมีรายได้รายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีไอ้นั้นมันกรรมกรชัดๆทำถึงได้ตังค์ ใช่ไหมครับเกษตรกรกูแม่งปิงทำสองเดือนนอนไขว่ห้างอยู่เดี๋ยวเงินก็มานี่เกษตรกรต้องเป็นอย่างนี้ อันนั้นกรรมกรวันไหนไม่ได้เก็บผักขายก็ไม่ได้ตังค์เช่นกรรมกรนะวันไหนไม่ได้ทำงานไม่ได้ มันไม่ใช่เกษตรกรแล้วนะครับนั่นคือกรรมกรแล้วถ้ามึงทำอย่างนั้น นะเอามันพอมีพอกินอยู่ได้สบายๆนะครับ ผมว่ามันง่าย หาเงินทุกวันมันก็เครียดอีกแหละ
มาตามรอยคนรักป่าแล้วกันนะครับ จุดเริ่มต้นของคนรักป่าก็ประมาณ สิงหาหกสอง
คนรักป่า ป่ารักคน